พรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวา
สภาไปทางท่านนายกดารณีแล้วท่านประธานสภาบอกว่าเมื่อกรรมการชุมชนริเริ่มในการที่จะทำช่วยตัวเองก่อนแล้วถ้าขาดเหลือตรงไหนท่านจะได้รีบนำแผนนี้เข้าไปบรรจุไว้เพื่อที่จะนำเงินส่วนนั้นมาช่วยเหลือกับชุมชนเราตรงนี้เราก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ออสที่ ได้ เมตตาให้กับทางชุมชนทำบุญมา 10,000 บาทกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ ทางวัดที่จะทำบุญอะไรมีงานอะไรทางเทศบาลมีข่าวสารที่อะไรที่จะให้เราประชาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นทางคณะกรรมการชุมชนเลยคิดว่าทำบุญครั้งนี้เรามีทำบุญพระป่าเพื่อที่จะ